สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel นะคะ วันนี้เราก็จะไปดู ปู่มุนีรำกันนะคะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ FC ปู่มณีรำเป็นด้วยค่ะรำสวยงามอีกต่างหาก
จบแล้วนะคะ จบแล้ว
โอ้ย สวยขนาดเลย
หมุนแน่
ใช่ สัญญาณมัน
เป็นเหมือนกันไหม
เป็น
ด้วย
สัญญาณไม่ดีใช่ไหม เอฟเจ
สัญญาณไม่ดี
ใช่ใช่ เหมือนกันเลย
เชื่อมต่อไม่ได้เลยเนี่ย เป็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เอฟเจก็เป็นเหมือนกันนะคะ FC เนาะ สัญญาณห่างกัน
เพราะปู่มุนีแน่
สัญญาณ
ครับผม
จบแล้ว
ของเยอะค่ะ ปู่ของเยอะค่ะ
สวยมากเลย
ปู่ของเยอะค่ะ
ถึงว่าเห็นว่า
ขอบคุณ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปู่รำเรื่องในเรื่องอะไรคะ
ไม่รู้ครับ
เกิดจากรำก็รำใช่ไหมคะ